ไม่อยากอ่านหนังสือเลยอ่ะแล้วก็ไม่อยากมาโรงเรียนด้วยอ่ะ นี่เธอวันเสาร์อาทิตย์น่ะมาทำอะไรบ้างหรอไปทำอะไรบ้างอ่ะ ฉันน่ะเหรออ่านหนังสือว่าสิไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ อ้าว เหรอ ใช่สิไม่อยากไปโรงเรียนเลยอ่ะวันเสาร์อาทิตย์ฉันก็ไม่ได้เล่นเกมเลยอ่ะ อยากดูทีวีก็ไม่ได้ดูอยากเล่นเกมซากุระจังเลยอ่ะ นี่เธอเดี๋ยวเรียนจบอ่ะ หมายถึงเรียนแล้วกลับมาบ้านนะ เธอก็จะได้เล่นเกมนะได้เล่นเกมอะไรอ่ะต้องมาอ่านหนังสือสิ เอ้าเหรอ ใช่สิ เก็บของในล็อกเกอร์ก่อน วันนี้อยากเล่น ของเล่นก็เหมือนกัน หรอเธอก็อยากเล่นหรอฉันก็เหมือนกันฉันก็อยากเล่นของเล่น อ๋อ งั้นเข้าเรียนกันเถอะ กริ๊งกริ๊งเข้าเรียนได้แล้วแม่มันถึงเวลาแล้วนะทำไมเด็กๆยังไม่เข้าเรียนเลยเนี่ย เด็กๆเข้าเรียนได้แล้ว คุณครูไม่ต้องตะโกนก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลาคุณครูสอนเนี่ยคุณครูจะเจ็บคอเอา โอ้ยคุณครูไม่เจ็บหรอกมานั่งที่ ค่ะ เฮ้ย ฉันลืมของเล่นเอามาแอบเล่นดีกว่า มา คุณครูแจกชีสให้ครบทุกคนแล้วนะ ไม่ต้องมาบ่นนะว่าชีสไปไหนอ่ะ ชีสมันก็อยู่แถวๆนั้นแหละ นั่งอ่ะ เปิดหน้าที่3นิชา โอเค23จ้าเอ้าไม่ใช่3นะไม่ใช่หน้า3เปิดหน้า23เฮ้ย23 23เอ้ยไม่ใช่สิ เปิดหน้า133จ้าเอ้ยร้อยอะไรนี่ คุณครูค่ะเขาเรียกว่า233หรือเปล่าคะ โอ้ใช่จ้า200นะ233จ้า เอาคุณครู นี่นิชาเปิดหน้า233นะ ได้โอเคฉันเปิดก่อนปุ๊บ มา วันนี้เราไม่มีวิชานะวันนี้ต้องเรียนวิชาภาษาไทยแต่วันนี้คุณครูคนอื่นเขายุ่งอยู่ นะ คุณครูภาษาไทยเขายุ่งอยู่เขาต้องไป ทำงานนะจะลูกทำงานอื่นลูก เอ้ยไปประชุมมาจะลูกแล้วทำไมคุณครูไม่ไปประชุมล่ะคะ ที่คุณครูไม่ไปประชุมเหรอหรือ อ๋อคุณครูไปประชุมช่วงเช้าแล้วจ้ะ ตกลงครูเข้าไปประชุมจริงหรือเปล่าหรือว่าครูโม้ไปประชุมอ่ะ นั่นน่ะสิแอะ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 พูดอะไรแอะเมาส์เลยครู เอ้ยขอโทษค่ะ เมาส์อะเมาส์ตอนพักสิมาเมาส์ตอนนี้ครูก็รู้หมดหรอก ขอโทษค่ะ เลยดีไม่ต้องเมาส์ครูหรอกเมาส์เรื่องอ่ะ ค่อยไปคุยกันตอนพักก็ได้ เปิดหน้า233ใช่ไหม มันจะมีรูปนี้นะคุณครูไม่มีชีตนะเดี๋ยวคุณครูทำก่อนนะ ห้องเรียนก็สกปรก นี่คือแม่น้ำนะลูกมันมีรูปในแม่น้ำหนูเห็นใช่ไหมในชีต เห็นค่ะแล้วก็หนูเห็นรูปเนยด้วยค่ะชีสกับเนยไม่ใช่อะลูกหมายถึงชีสที่ ชิ้นยืดๆอะค่ะใช่ไหมคะหนูกำลังหิวอยู่พอดีเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่โอ้โถลูกเอ้ย หมายถึงชีสที่มัน เป็นชีส worksheet นะลูก อ๋อค่ะคุณคือ มุกอะไรไม่ตลกเลยนะ ตรงแม่น้ำตรงนี้มันจะมีลูกศรอย่างนี้ใช่ไหมลูก แล้วมันก็จะมีเขียนมันจะมีขีดตรงนี้ใช่ไหมลูก ค่ะ หนูเขียนคำว่าแม่น้ำนะแต่คุณครูจะไม่เขียนให้ดูนะพ่อลูกเพราะว่าหนูโตแล้วหนูเขียนเป็นอยู่แล้วคำว่าแม่น้ำนะลูกหนูเขียนไปเอง เอ๊ะคุณครู นี่นิชา คุณครูเขาเขียนคำว่าแม่น้ำไม่เป็นหรือเปล่าเขาเลยไม่เขียนให้ดูน่ะ นั้นเราไปถามครูนะคุณครูค่ะคุณครูเขียนไม่เป็นหรือเปล่าคะถึงไม่เขียนโชว์อะค่ะ อ๋อพอดีคุณครูเขียนบนกระดานไม่ค่อยถนัดไงลูกครูเคยบอกไปแล้วเขียนไม่ถนัดแล้วครูก็เลย เขียนลายมือไม่สวยคุณครูกลัวหนูเขียนลายมือไม่สวยตามครูนะจ๊ะ เขียนคำว่าแม่น้ำไป โอเค มาตรงนี้นะลูกหนูจะเห็นคำนี้ หนูจะเห็นเป็นรูปนี้นะคุณครูอาจจะวาดไม่เหมือนในชีตนะลูก เป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นลูกศรอย่างนี้ถูกไหม มันจะมีให้เขียนหนูเขียนคำว่าต้นไม้ลูก ค่ะเขียนคำว่าต้นไม้นะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ หนูต้นไม้ โอ้ย ลูกอย่ามาดูที่ครูเขียนนะลูกคุณครูเขียนแย่มากเลย เสร็จกันหมดแล้วนะ เสร็จกันหมดแล้วนะโอเคมาดูอันนี้ หนูจะเห็นอย่างนี้นะ คุณครูค่ะรูปที่3มันคือแอปเปิลหรือเปล่าคะ ไม่ใช่จ้ะป้าลม นี่มันคือส้มเขียนลงไปคำว่า ส้มโอ้ย ส้ม เขียนลงไปเลย เขียนให้สวยๆนะเขียนให้สวยกว่าครูนะลูก ส้ม คำที่4นะลูก หนูทำเองได้ไหมลูก ไม่ได้ค่ะทำไม่ได้เดี๋ยวครูสอนโอ้ยโตกว่านี้ละเขียนไม่เป็น ก็หนูดูรูปภาพไม่ออกนี่ขาวมันเป็นขาวดำอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวคุณครูเฉลยก่อนนะแล้วหนูอ่ะ อีกหน้าเนี่ย231นะลูกหนูไปทำเองนะมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะแล้วหนูก็ต้องระบายสีให้สวยนะไปเป็นการบ้านนะอาจจะทำหน้านี้ให้เสร็จก่อนนะลูก คำนี้อะลูก หนูเห็นใน worksheet เนาะ ครูอาจจะวาดไม่เหมือนในรูปนะ ฮึบ อันนี้หนูเขียนคำว่าหมอนแต่ลูก เดี๋ยวคุณครูบอกนะเด็กๆอ่านบางคนอาจจะสะกดไม่เป็นนะหอนอ หอมออนอหมอน คุณครูขามันใช่หอหีบ แล้วก็มอม้าออ่างนอหนูใช่ไหมคะ อย่างนี้อะลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณครูลบก่อนนะ ก็หนูก็พูด ถูกหรือเปล่าคะ หอหีบคุณครูอาจจะลายมันไม่สวย หอ มอ อนอหมอน อย่างนี้นะลูก อ๋อค่ะคุณครูหนูก็พูดถูกแล้วนี่คะอ๋อเหรอ มาแล้วคำนี้ลูก ตึ๊บ หนูเขียนคำนี้ว่าถุงผ้านะลูก อุ้ยคุณครูหนูดูแทบไม่ออกเลยหนูรู้ก็กระเป๋าค่ะ คุณครูค่ะหนูดูเป็นล็อกเลยค่ะล็อกกุญแจค่ะที่เป็นแม่กุญแจอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอากุญแจมานะคะแล้วก็มาไขอะค่ะ เอ้ยปลาลมอย่ามาเขียนเล่นบนกระดานดิลูก หนูขอโทษนะคะคุณครู เสร็จหมดแล้วนะ มา เอ๊ะคุณครูคะเราเขียนพวกนี้แล้วเราจะเอามาทำอะไรเหรอคะ อ๋อ เอามาทำอาหารเนี่ยลูก คุณครูคะ เปล่าจ้ะคำพวกนั้นนะเอาไปแต่งประโยคเอาดูนะแต่งประโยคเสร็จหรือยัง ยังไม่ทันแต่งประโยคเลยค่ะคุณครู คุณครูจะให้เวลา5 นาทีพอเนาะเพราะมันมีอยู่แค่3 ข้อนะลูก หนูจะเอาคำไหนก็ได้ที่มีอยู่ในนั้นนะที่หนูเขียนไปมันมีอยู่กี่คำครูจำไม่ได้ อ่ะ เขียนลงไปเอาคำไหนก็ได้หมอนก็ได้ส้มก็ได้ต้นไม้ก็ได้ลูกเอาคำว่าแม่น้ำก็ได้ลูก โอเคครบ5 นาทีแล้วนะ ใครอยากมา present ก่อน หนูค่ะโอเคมา ฮิ หนูจะได้ present กันหนูอยาก present หรือเปล่าพี่ชาคนที่สองอ่ะ ไม่ค่ะพอดีหนูยังทำไม่เสร็จนะคะ หนูก็เหมือนกันค่ะหนูก็เหมือนกันนะคะคุณครู นั้นนิชาก่อนนะลูกมา แม่หนูซื้อหมอนมาใหม่ คำต่อไป พ่อซื้อส้มมาให้ ยายกิน พอที่ได้แต่ลูก คำที่สามนะคะ คุณปู่ปลูกต้นไม้ในสวนค่ะ นี่นิชาทำไมพอคุยกับเพื่อนนะเสียงเป็นแบบปกตินะ ทำไม present อะไรอย่างเงี้ยเสียงแอ๊บมากเลยอะ พอดีฉันเขินๆอายๆน่ะ หมดแล้วค่ะ ฮะพูดนะ เอาจบแล้วค่ะ หมดอะไรเหรอ ทุกคนตบมือให้นิชา เปร่งเปร่งเปร่ง ใครทำเสียงอะไรเนี่ยหนูเองค่ะโอ้ยนิชาเสียงน่ากลัวจัง มา คนที่สองใครเอ่ย เกรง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  วันนี้น่ะเสียงออดโรงเรียนอ่ะโรงเรียนน่ะ มันเสียน่ะคุณครูต้องทำ พอดีดิฉันน่ะต้องทำเสียงเองโอ้ยเจ็บคอ สงสัยไม่ได้ไม่มีใครได้ยินเกรงเกรงเกรง เฮ้ยเจ็บคอไปหมดแล้วทำไมเนี่ยผอ.ก็ไม่มาเปลี่ยนออดโรงเรียนซะอีก เข้าเรียนดีกว่า เฮ้ยเอ้ยทำไมเพิ่งมาเข้าเรียนเนี่ย สวัสดีค่ะคุณครูทำไมเหรอคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่จบคาบเรียนแล้วลูกทำไมหนูเพิ่งมา พอดีหนูเมื่อกี้หนูไปอุจจาระมาค่ะ เฮ้ย นี่อิงเธอไปเข้าห้องน้ำมาตอนไหนเนี่ย ฉันไปเข้าห้องน้ำตอนที่พวกเธอกำลังเข้าห้องแล้วฉันก็วิ่งหนีไปเลยคือ เมื่อเช้าฉัน ไม่ได้อุจจาระมาน่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูค่อยเรียนวิชาคาบต่อไปก็ได้นะวิชาคาบต่อไปคือ ภาษาอังกฤษนะลูก ลูก เด็กๆเตรียมพร้อมกันก่อนนะ อิงทำไมเธอไปเข้าห้องน้ำนานจัง ฉันขอกระซิบเชอรี่หน่อยตอนนี้ฉันเข้าห้องน้ำนะฉันแอบเล่นเกมนะ ฮะแอบเล่นเกม ฮะใครเล่นเกมหนูขอโทษค่ะนี่ฉันบอกแล้วไงใช้ยาพูดสิ
คุณผู้ชมครับ งั้นเดี๋ยวผมจะบ๊ายบายแทนคุณนิชานะครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับถ้าใครอยากให้วิชากับกิก้าและผมทำคลิปเรื่องอะไรคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย